สวัสดีทุกคนครับ คนที่ใช้ CapCut ใน iPad iPhone หรือว่า Android นะครับ น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วว่า CapCut เนี่ยเขาจะเพิ่มโลโก้ขึ้นมาท้ายคลิปของเราทุกคลิปนะครับ เวลาเรา Export ออกมานะ แบบนี้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับ พอถึงส่วนท้ายปุ๊บจะมีโลโก้ CapCut ขึ้นมานะครับ แบบนี้ขึ้นมาอัตโนมัติทุกคลิปเลย สำหรับใครที่อยากเอาโลโก้ตรงนี้ออกนะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ เริ่มแรกเลยปิดโปรเจกต์ลงไปก่อนนะครับ กดที่กากบาทนะครับ จากนั้นไปที่ Me นะครับไอคอน Me แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองด้านบน จากนั้นในหัวข้อ add default ending นะครับ ให้เราปิดฟังก์ชันนี้ไป โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาถามนะครับ ให้เรากดที่ discard นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกดย้อนกลับมานะครับ ไปที่ new project นะครับ เพื่อทดสอบว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับ ผมจะเลือกคลิปขึ้นมาอันนึง กดที่ add โปรเจกต์ของเราก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ไปดูที่ timeline ของเราส่วนท้ายคลิป จะเห็นได้ว่าไม่มีโลโก้ CapCut ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นแค่คลิปของเรา แล้วก็จบท้ายคลิปนะครับผม ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ